ตัด โอเค เสียงมาจากข้างในนี่แหละ รอบนี้เป็น NMAX จังมาเบิ่งว่าเสียงอีหยัง
แต่ว่าเสียงลูกสูบ
ฮะ
แต่ว่าเสียงลูกสูบ
เสียงลูกสูบบ่ ลองเบิ่งแคมมันกัน
มันต้องกัน
คุณหักเบิดเลยนะ
น้ำขัง น้ำเข้าถังจังซี่ล่ะนี่
มีน้ำตก
และความอาฆาตพยาบาท คำสาปแช่ง และการจองเวรจองกรรมจะเป็นโมฆะได้ ด้วยการอโหสิกรรมเท่านั้น ทั้งสี่ใน
<laughs>
ตัวไปบ่เห็นเลย บ่กดแบบ
ว่า ไหนให้โยกดู เออนี่นะลูกปืนแตก อ่ะหมุนหมุนหมุนฟังเสียงแล้ว ลูกปืนแคม ปืนแคมแตกตัวในเป็นไง หมุนตัวในลงเด้อ
ตัวในบ่แตก
โอเค นี่แตกแน่นอนนี่ฟังจากเสียงหล่น เอ็นแม็ก นี่ N-Max ที่มีเสียงดังครับ ต้องไปจากลูกปืนเนี่ยลูกปืนแคม โยกชัดเจน หมุนมึงดูมีเสียง โอเคอ่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็นตัวนี้แหละเพราะว่ารถมันบ่ควันคันมันควันมันอาจจะเป็นน้ำลูกสูบแต่นี่มีเสียงแต่บ่ควันต้องเป็นกับลูกปืน เป็นลูกปืนแล้วก็ประกอบลองมึง โอเคอะไรที่ต้องเปลี่ยนลูกปืนแคม ตัวนอก ตัวใน ประเก็นฝา เนาะเปลี่ยนแล้วลูกปืนตัวนอกตัวใน ตัวในก็ออกแล้ว ตัวนอก นี่จะอยู่แบบนี้ จะอยู่แบบนี้ นี่ลูกปืนมันแตกมันก็ได้ดัง
หาเงินไหม
เอาประกอบเสร็จแล้วเอาสตาร์ทมั้ง เร่งนะ อ๋อเงียบแล้ว เงียบแล้ว รูปแล้วก็เป็นที่ลูกปืน แคมแกนแล้วลิ้นครับ ยังบ่ถึงลูกสูบถ้าเป็นลูกสูบมันจะมีควันขาวออกมา จากท่อเสียแสดงว่ามันเป็นเครื่องลูกสูบอันนี้บ่มีควันก็ เป็นแค่ลูกปืน ไฟน้ำเนาะ เอาเร่งลงเงียบปะ นี่เป็นเสียงดังจากยามาฮ่าบ่คือฮอนด้าอันนี้ยามาฮ่า N-MAX ลูกปืนแตก อันนี้แล่นมาจากกิโลละ
ลบออกแล้ว
มันเบิ่งได้อยู่28,000 28,894 กิโลครับลูกปืนแตกละ ของ N-MAX จบปัญหาเสียงดังของยามาฮ่า